ก็สวัสดีครับ
ควบคุมจนเรือตก ไปตายทั้งหมดเลย
เออ <laughs> ก็สวัสดีครับอยู่กับผม Tanawat วันนี้เรา
ผมไปตายห่าทั้งหมด
นั่งรอแล้ว
จะอุ้ย วันนี้เราก็จะมาอ่าพายเรือที่ยากที่สุดกันนะฮะ
เร็วๆนั่งรอแล้ว
การพายเรือแบบหันษามากกับคุณคันที่เฮดนะฮะมา
นั่งรอ
ไปบวชมาหรือเปล่าเดี๋ยวเพื่อนคุณไปบไปไปไปเออไปบวชมาหรือเปล่าฮะ
ครับไปบวชมาเองอ่ะตอนนี้ผมมีกล้ามด้วยสิใจเกเรมากเลย
โอ้ว้าวครับครับครับตอนนี้ผมเล่นกับคุณเอ่อคุณแพรวาหรือคุณแคททีเฮชกันนะฮะ
ครับ
กับเอ่อมาซี่แล้วก็เอ่อคนหนึ่งชื่ออะไรฮะ
ครับครับอู้ อู้ครับครับครับ เอ่อชื่อบุ้งกี่ครับ
มุงกี้ <laughs> เอ้า
ไอ้คนขาวๆเนี่ยไอ้คนขาวๆเลย
เอ้ยดอลล่าดอลล่าดอลล่าทำไมทำไมเป็นลมเหรอดอลล่าเป็นไรดอเป็นลมเหรอ
ไม่ใช่ดอลลาร์ค่ะดอลลาร์
ใช่เราเป็น
ดอลล่า
อุ๊ย
เธอเห็นบูสไหมเธอเห็นบูส
เออ
กูไม่ถามเลยเหรอ
ไหม
ไม่ไม่
หัวโล้น
โอ้ยคุณ
ไม่ไม่เห็น
บูส
สีกาอย่ามาแตะตัวนะ
บูส
นะครับโอเค ไอ้นี่คือ
มามามาเดี๋ยว
อ่ะโอเคเออ
มามาโยมมา
อ่าโอเคได้
โยม
โอ้ยทำไมโอ้โห
เรามานั่งเรือกันโยม
ตกแบบเลย
มามาเดี๋ยวอย่าเพิ่งพายอย่าเพิ่งพายรอรอโยมโยมดอลลาร์กับโยมเอ่อโยมหัวแดงก่อน
โอเคมา โอเคโอเคโอเค อ่ะฮะโอเคยกหัวแดง ยกหัวแดงนะครับโอเคนี่คือการพายเรือที่ยากที่สุดรู้ว่าวิธีการพายเรือคือไง
เฮ้ยนั่ง ดอลลาร์
<laughs> นี่คือการพายเรือในโอไฮโอนะครับ
หายเรือไม่ได้อยู่คนเดียว
เดี๋ยว
ว้าวเรือ
โอ้ ตกแบบตกแบบเอาเอาเอา นี่พายเรือนี่อันนี้พายเรือปะเนี่ย
ดอลลาร์
เอาทำไมพายเรือกลับด้าน What?
คุณ มาเดี๋ยวผมขับเอง
โอเคได้ครับ
ใครทำไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันพายไม่ใช่เหรอคุณแล้วมันกลับด้านด้วยนะประเด็นอะ
เนี่ย รู้ แพ้ทำ
คุณผมอยากไปตรงนั้นน่ะที่เป็นสีเขียวอะ
โอ้โหเจ๋งมากนะฮะเจ๋งครับ ตอนนี้เออผมจะเป็นเอ่อผม
คุณ
คนนี้หันษา
เอ่อเอ่อ ผมจะเวียนหัวไหมฮะ
ไม่เวียนหัวหรอครับ
ไม่ตาย
<laughs> นี่คือการไป
เรื่องของประตูโบ ของประตูโบ
โอเคไปไปไป
เออต้องค่อยๆไปกันนะครับคุณเธอ
นี่คือ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ค่อยไป
โอเค
ค่อยๆเป็นค่อยๆเกครับ
ครับครับโอเค
ให้ผมพายเองผมพายเก่ง
นี่
ครับครับเก่งจริงนะฮะเก่งจริงน่าจะตกน่าจะตกเรือก่อน
เองเรียกเราว่ามาซี่
เออเออเออ
เขาเรียกเรามาซี่ด้วยอ่ะ
เออโอ้โหอ้าไม่นะไม่นะไม่ตกสงสัยตกคลองบอกแล้ว
คุณ อ่า ปาต้องโกมานี่เลยปาต้องโกคุง
บอกแล้วอย่าขับเรือกลับด้านมันก็อย่างนั้นแหละ
มา
เอ้า เราจะเราจะเรียก
ใคร
เออ
จังเลย
ปล่อยตัว
เอ้ยรออ้ายด้วยรออ้ายด้วยแล้วอีกคนนึงมันหายไปไหน
คราวนี้เราต้องไปดีๆนะทุกคน
โอเคแบบ <laughs> โอ้ กระเด็นตกแบบ <laughs> ตกแบบตกน้ำเลย
เองที่เต่า
ตกน้ำเลย
เองฆ่า
ตกน้ำเลยคุณ
จิต
คุณ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวอาตมาทำเรือเองครับ
อะไรครับเนี่ยโอ้โห
โยมโยมจะพายมันมันพายกลับด้านกันโยมโยมมันพายกลับด้านกัน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวอ่า
แล้วพา
เดี๋ยว
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อ่า โอเคเนี่ย
ไอเนี่ยเอ่อ
ตีไม่ไป
อำนาจอาร์มันคือเรือแบบอืมมันคือไม้พายแบบง่อยง่อยน้อยลงใช่ปะ
ง่อยน้อยลง <laughs> ง่อยน้อยลงอะไรวะเนี่ย
เออง่อยน้อยลง
ไม้พายโออาร์
โอ อาร์
อ่านว่า โอ อาร์ เหรอ
เดี๋ยวคุณดูผมดิคุณดูผมดิ
ไม่ตี
ผัดไอ้นี่แหละแบบ
มันพายไม่ติด
จะรอดปะ
ใช้คอมมันจะเป็นประมาณเนี้ย
คุณขำอร่อยมาก ขำอร่อยมาก
นี่เส้นเส้นใจ
อ๋อ ไปตั้งเขาให้กด
อุ้ยคุณ
คุณดูผมพายเรือดิ
เส้นใจเส้นใจ เห็นเส้นใจไหม
เห็นด้วย
ไปเร็วไปเร็ว
เห็น แล้วเขาใช้หา
เรือโอ้โห พายเรือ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 
เส้นใจ
เส้นเส้นใจอยู่ตรงหน้าครับคุณ
เอ้ยถึงหรือเปล่า
แล้วว่าคราวนี้ต้องไปคนละทีละสองคนแล้วแหละ
โอเคไป
ใช่ บ้าหัวแดงเราไปด้วยกันผู้
ไปเลย
โอเคได้ได้ได้
หญิงเดียว
ต้องกด
ได้เราไปด้วยกันนะ
ไม่ไม่หัวแดงมากับเราเราเราพายเก่งกว่า
โอเคโอเค
เอออีดอลล่านั่น
มั่ว
ไปกับลอล่าหรือว่าไปกับคุณเออคุณพระสงฆ์ดี
เออ ไปกับมาดีกว่า
ไปกับ
มากับเราดีกว่ามา
อาจะอยู่หัวร้อนหัวร้อนรถสีขาวเป๊ะ
มากับเรา
มา
เอ่อ
นางโล้นนางโล้นมากับเรา
เอา
น่ะน่ะน่ะดูดูเนี่ยแค่แค่ขึ้นเรือก็มีแววแล้วอย่าอย่าไปคุยกับมัน
โอเคไปผมไป โอเคไปผมไปผมไปกับคุณพระสงฆ์ดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นพระเขาน่าจะ
เออ
เขาน่าจะปล่อยมนต์เพื่อให้เรือไม่ไม่ไม่ให้แบบว่าพายเรือได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ตกน้ำ
คุณ เรือไม่จม
เอาแล้ววิธี
อีดอร่าออกไปดิ
เอา
อุ้ยน่ะเห็นไหมบอกบอกเลย
เรียบร้อยเอา เอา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 เข้าไปเออ
เอา
เอาโอเคโอเค เอาเอา เอาเอา เอาเหลือผมคนเดียวโอ้ไม่นะ
คุณ
ไม่ไม่โอเค reset อย่างเดียว
คุณฆ่าตัวตายตายเลยคุณฆ่าตัวตาย
เอีย โอเคผมเกิดใหม่แล้ว
ใครทำอ่ะไม่รู้เลย
นาง นางดอล่าไปกับเอ่อไอไอคนไอไอสมจิตนี่นะเข้าใจไหม
สมจิต
นะ
โอเค
โล้นมาโล้นมา
โอ้โอ้
บูบี้ว่ะ
เอา
โอ้โอ้เอ้ย
เอ้า
เรือ
เฮ้ยไม่ผิดเรือเขาผิดเรือเขาผิดเรือขอโทษ อันนี้อันนี้อันเดียว
ไปเลยไปเลย
คุณนั่นเรือนั่งคนเดียวคุณมานี่มานี่มานี่มานั่งกับเรา
โอเค
มานั่งกับเรา
โอเค เอออันไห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 น
แยงไปนู่น อยู่กับดอร่า
นะมากับเรา
ไออันนี้มันมีสองอันนั่นแหละมาแล้วคุณ
อ๋อนี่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  โอเคเจอแล้วเจอแล้วอ๋อ
คุณ
ยนยน
ได้มุก
ไม่เป็นไรคุณเราเราสามารถไปต่อได้เราเราเราไปแบบนั้นแหละ
มาสมจิตมาสมจิตมา
ลงไปสมจิตลงไป
อุ้ย
สมจิตมากับเรา
สมจิต
ไปกัน
โอ้ย
สมจิต
นี่แหละคือการขับเรือที่เอ้ยไม่ใช่ขับเรือนี่คือการพายเรือที่ยากที่สุดและอันเนี้ย
อ่า
มันสมจิตเอา
อ๋อ
โอ้โห กระเด็นโคตรดีเลยเฮ้ยโอ้โหอ๋อโอเคโอเคโอเคได้แล้วอ่ะอ่ะ
นี่ไงช่วยแล้วช่วยแล้ว
ได้แล้วก็กลับเหมือนเดิมคุณโอ้โหเอาโอเคเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาตมาจะพยายามทำให้มันเรือมันลงไปก่อน
เออโอเค โอ้ยโอเคมา
เออนั่นแหละเห็นไหมอาตมา
ไป
ได้แล้ว
ทำได้
เอาแล้วมันเหลือผมคนเดียว
โยม โยม
เหลือผมคนเดียว
สมจิตไปกัน
โอ้โห
เอา
ไม่ไม่
จิตมา
โยม
เร็ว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 
ปาสมจิตเราไปด้วยกัน
เร็ว
อ้าว
เร็วเร็ว
โยมโยมโยมถอยหลังเรือกลับมาหน่อยโยมพายกลับหลังหน่อย
โอเคโอเค
อาตมาจะไปหา
พายพายยังไงวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมานั่งเรือไปหาเดี๋ยวอาตมานั่งเรือไปเอง
พาย ผมพายไม่ได้เกมเนี้ยผมเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันพายไม่ได้
สมจิตเราเดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเราไปเอง
กดกดกดด้วย
โยมมานี่โยมมานี่
อ๋อ เข้าใจแล้วมันต้องคลิกเดี๋ยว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 
กดแล้วมันก็จะอันนี้
โอเค
โยมขึ้นมาหาเออมาหา
ดูซิ
โอเคโอเค
อาตมานี่ เพราะอาตมาพายเรือเก่งกว่า
ดูซิว่าใครจะถึง
โอเคโอเค
เอ่อไอดอร่าคนนั้น
อ๋อโอเคมันต้องกดคลิกต้องกดคลิกต้องกดคลิกโอเคโอเคโอเคผมเข้าใจแล้ว
เรามาก่อน มานำ
เราเราต้อง
โอ้โหองศา
ไว้
พายอย่างนี้นะโยมแบบว่าพายสลับซ้ายขวาไม่งั้นมันจะไปด้านมันจะไปด้านเดียวโยมต้องพายสลับซ้ายขวา
สอง
ต้องกดคลิกด้วยก็ต้องกดคลิกด้วย
ไม่ต้องหับเนี่ย โยมโยมใจเย็นๆโยมมันต้อง
อ่า
ช้าแล้วมันคง
อ่าโอเคได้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 
นี่อย่างนี้นะโยม
ไอ้พวกนั้นกระจอกมากเลยอ่ะมันมาไม่ถึงเราเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้แล้ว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 
เออ
โยมพายเป็นแล้วเหรอ
ตายไปแล้ว
นอกสมจิต
ค่อยๆนะโยม
ดู
โอเคโอเค
ดูสิ
เรา
ไปก่อนพวกแน่นอน
เราต้องเราต้องชนะไอ้นางหัวหมอนั่น
โอเคผมพายไปแล้วผมพายไปแล้วผมพายไปแล้วผมเป็นพายไปแล้วเออเอา
โอเค
เออโอเคเมื่อกี้ไป
คุณถ้าเกิดจะกลับหลังให้พายถอยหลังอย่างนี้นะคุณให้พายอย่างเงี้ย
เพราะว่า
อ่าฮะอ่าสมอ่าฮะโอเคได้แล้วเดี๋ยวค่อยปรับจอทีหลัง
พาสมจิตไปด้วย
จอจอเนี่ย
ตามฝันเรา
เฮ้ยเห็น
จอ Windows
ผม
หุ่น
คอมตัวเอง
คิดว่าผมต้องตั้งชื่อคุณก่อนนะคุณชื่อเอ่ม
ยี่สิบสี่องไอ้สามสิบหกองศาแล้วเนี่ยเอ้ย สามร้อยหกสิบองศาแล้ว
เฮลูบอย
อ๋อเออโอเค
สมจิตเราไปด้วยกันพี
เฮลูบอย
เอ่อฟอ่นต์โอเคไป asset font แล้วก็อืมโอเค
นาง
เฮ้ยวันนี้พวกนายดอลล่าดอลล่าเองจะไปไหนกันเองจะไปหาผจญภัยอะไร
จมเรือนางดอลล่านี่ไม่รู้ มันไส้นางด
ไปขึ้น
ที่ไหน
อลล่านี่อย่าจมเรือมันนางเลย
สวรรค์ ทำไมอ่ะ
ไปไปไปนี่เหรอไปเอ่ม
เอ้ย จิตถ้ามันมา มันมาใกล้เรือเราเดี๋ยวเรากระโดดเดี๋ยวเราเสียสละตัวกระโดดไปเรือมันเอง
โอเคแซงแล้ว
พี่
เดี๋ยวไป
ได้แล้วผมพายเรือเป็น
นี่นี่นี่ อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปคุยกับมันอย่าไปคุยกับไอ ไอดอร่า
ดอลล่าเขาน่าจะมาหาสมบัติแล้วมั้งถึงว่าทำไมพายเรือมาหาโอเค
ให้
โอ้ย
อีพาปลอม อีพาปลอม
ไว้ สู้ก็ไม่ได้นางดอร่า
สงสัยเป็นเพราะผมใช้คอม
อีพาปลอมอีผม
อ่า
ไป
อะไรครับเนี่ย
ไปต่อเลยครับไปต่อเลยครับมัน save ให้ละ
เย่เย่ เย่เอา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 ปิด
มา
Windows อีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กระโดดข้ามเลยพี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมปรับจอ
กระโดดข้ามเลยดอล่า
Windows คอมก่อน
ครับ
ไม่เป็นไร
คุณคุณต้องเลี้ยวคุณต้องรู้จักการเลี้ยวนะคุณ
เอาเอา
มา
อันนี้หนักกว่าเดิม
มาช้าแต่มานะ
นี่คุณคุณต้องค่อยๆค่อยๆเลี้ยวอย่างนี้นะครับ
โอเคโอเคได้ได้ได้โอเคโอเค โอเคโอเค
มาช้า
เออ
โอเค อือหือพวกเราไว้เราโอ้
คุณ
ไว้ไว้ไว้เรือข้างหน้าจมอ่ะไว้ไว้ไว้
คุณเดี๋ยว ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจัดการเองเดี๋ยวเราจัดการเองไม่ต้องพายไม่ต้องพายเดี๋ยวทำเอง
โอเค
มามา
แต่มันไปไม่ด้านหน้าไม่ได้นะคุณมันไปไม่
สมจิต
ลงไม่ได้
ได้
นางให้นางโนล่ามาเลื่อนให้หน่อยสินางโนล่า
เดี๋ยวที่ไหน
ดันลงไปดิ
ไม่
ไม่ไม่
เออแกไม่ได้ไปด้วยนะ
ไม่
โอ้โห
ไม่ต้องไปช่วยไม่ต้องไปช่วย ปล่อยมันไปนั่นสมจิตปล่อยมันไป
ไม่ ไม่
ตายเองซะกัน ตายเองซะกัน
เราเราตกเอง
มาสมจิตเดี๋ยวเราพายไม่ต้องพายนะเดี๋ยวเราพายเองเราจะพายไปถึงเส้นชัย
อะไรครับเนี่ย
คุณเราลงไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละลงไงวะ
อ้าวลืมกด save
อ้าวลืม save อีก
อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
คุณ เอาฆ่าตัวตายกันดีกว่าคุณมาฆ่าตัวตายเถอะ
โอเคได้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  reset เลยโอเค
แล้วทั้งนั้นคุณเราเราเราหน้าจอบั๊กหายละโอเคมา
โอเค ครับครับ เอ่อผมเล่นในคอมคงไม่มีปัญหางั้นหรอกฮะเออวันหนึ่งนะเอาไมค์ใกล้ๆหน่อย
มามา
ไม่รู้เบาไปหรือเปล่าเอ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 า
ไม่เบาครับคุณเสียงเหมือนเดิมเลย
ไม่ไม่ผมหมายถึงหมายถึงตัวอัดอะเพราะว่าเออน่าจะน่าจะโอเคน่าจะไม่ได้เบาไปโอเคปะ ไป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 ลืมเปิดไม้พายโอเคไป
ไปเลย
เลยโกโอ้ยเอาอีกแล้ว
สมจิต stop stop สมจิต stop
สู้ๆนะ เราต้องไปให้ได้คุณเวลาลงอย่างเงี้ยต้องต้องห้ามพายคุณไม่งั้นมันจะมันจะคว่ำเพราะเรือบานาน่าโบ๊ทเป็นง่อย
อ่าโอเค โอเค ครับมาดามาโบส
สมจิตมา เราถึงเส้นชัยแล้วบาไปกันเถอะ
มันคือบานา มันคือบานาน่าโบ๊ท
ไปกันเถอะ
เว้
ยี่
นเรียบร้อยลงมาแล้ว
ไว้พวกนั้นมันกระจอก
อะไรไม่กระผมไม่กระจอกแล้วฮะผมใช้คอมเล่นมัน
เอ้ย
ไม่ก็หยอกครับ
จะง่ายๆหน่อย
ช้าจังเลยอ่ะ
ใช่ครับผมว่าผมใช้ผมใช้มือถือถนัดกว่าคอมอีก ใช้คอมแล้วรู้สึกเป็นง่อยกว่าเดิม
ครับ <laughs> โอเคมาแล้วมา
เย่สมจิต สมจิตเพราะเราเก่ง
เย่เย่เย่สนุกจังเลยเมชีดีซังซองโซซิงซีซอง
แล้วมาแล้ว เย้
ติด
ซิง
ไป
จิต
ซือ
ต่อไป
กัน
ซีซี
ต่อไปต่อ
คุณตรงนี้ต้องระวังนะคุณมันจะหล่นลงไป เอ้ยเราต้องเราเราจะเรียกคุณว่าเสือแดง
เอ่อเลี้ยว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 สิ
แดงแดงอย่าแดง
โอเคเกือบแล้วเกือบ
แดง
เราต้อง
แล้วเกือบแล้วเกือบตกแมปแล้วเมื่อกี้ ไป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 
เราต้องสามัคคีนะสม
โอ้ยเอาอีกแล้ว
โอเคเรา
สามัค
โอเค
จะตั้ง
สามัคคีคือพลังทำให้พัง
ตอนนี้เราต้องเราจะตั้งชื่อคุณเป็นน้ำแดงน้ำแดง
เจ๊
น้ำแดงใจเย็นโยมน้ำแดง
เอ้ยเฮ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 ้ย
โยมน้ำแดง
เรียกว่า
โยม
อะไรอะไร
โยมโยมน้ำแดงระวังหน่อยโยม
น้ำแดง
โยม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 
เอาตกแมปเหรอ
สมจิต
เรียบร้อยเรียบร้อย
สมจิต
ตกตาม
เรียบร้อย
ไม่ได้โยมโยมไม่
สมจิต
เรียบร้อย
ได้
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยครับเขาตกน้ำไปแล้ว
โยม
รีบตามไปเลยสมจิตสมจิตรีบตามมันไป
ผมตกน้ำต่อ
อย่าให้มันรอด
โยม
เฮ้ย
โยมโยมโยมไม่ต้องพายนะเดี๋ยวอาตมาจัดการเอง
เอา เฮ้ยแต่ผม
โยม
ไม่เป็นไรผมพายเป็นผมพายเป็น
ไม่เป็นไรโยมอาตมาแบกเองโยมอาตมาเกรงใจ
อุ้ย จับหลัง
โอเคครับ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 ผมมันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
จิต
ให้เรือโคตร
อาตมา
อุ้ย
ฝันสาเลยคน
เกรงใจ
ไม่เรียงอยู่
ไม่ถึงนะ
อาตมาพายเองง่ายกว่า
ครับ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 
สมจิตเราไปแบบทเวิร์ด
เรียบร้อยครับ
โอเคกว่า
เออโอเค ไปเร็ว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 เดี๋ยวเราโดนแซง
พายสองคนเรือ
ทน
เดี๋ยวโดน
บานาน่าโบ๊ทเป็น
ทน
แซงก่อน
ง่อย
เธอ
ถ้าเกิดพายสองคนมันเดี๋ยวมันมันมันจะเร็วเกินไปบานาน่าโบ๊ทยิ่งง่อยอีกเดี๋ยวมันคว่ำอีก
สมจิต ขอขอ
ความบ่อยมาก ไม่ไรก็ไม่รู้
ใช่มันเป็น
อะไรประมาณนั้นน่ะ
มาสมจิต
ตรงนี้นะคะไอ้สวยลงไปอย่างมั่นคง
ไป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 
ลงไปดีกว่าแมว
เราต้องไปอย่าง
โอเคโอเคโอเค
ช้าๆแล้วแต่ว่ามั่นคงนะโยม
เออนั่นแหละมั้ง
สมจิต
เรา
เอ้ย
เราต้องชนะนางนางดอร่าให้ได้นะโยม
อะไรวะเนี่ยอ๋อ boat flipping juice อ๋อมันเป็นเหมือนให้เรือมัน
ตก
สมจิตเราที่ต้องพายนะเดี๋ยวเราพายเองเราช่วยเอง
กลับได้ เป็นเกมพาร์ท
เองต้องถึง
โยมไอ้ด่านน้ำวนอ่ะโคตรยากเลยโยม
อุ้ย
สมจิตมาสมจิตเร็ว
มันทำให้คุณเอ่อว่ายน้ำเร็ว
ขึ้นไม่ได้
สมจิต นายจะกระโดดทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอเค
โยมมันต้องชนะนางโดรันให้ได้นะโยม
โอเคโอเคได้ได้ได้
เองไม่ต้องพายนะเองไม่ต้องพายเดี๋ยวเรา
เอ้ย โอเค
เดี๋ยวเราพายเอง
โอ้ยหนัก
<laughs> สม
อืม
เอาแพ้ดี
สมจิต
ถ้าเราพวกเราแซงดอลลาร์ได้
กว่าแนะนำนะ
ได้เยอะเลยแหละ
พวกเราต้องแซงกันกระเทยเก๋ให้ได้นะ
โอ้ยแพ้เถอะขอร้อง
อะไรนะ เออขอร้องอย่าให้ล้อกันนะฮะ checkpoint
แพ้เลย
กระเทยเก๋
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอเค
แพ้เลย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 
โอเค
โอเ
เฮ้ย
แพ้แพ้
จะลง
ค
คุณปิดเรือปิดเรือปิดเรือคุณ
โอ้
ฆ่าตัวตายคุณฆ่าตัวตายปิดเรือ
ไป
มาสมจิตไปด้วยกันเรือใหญ่ดี
เรียบร้อย นะ
เราเราต้องเอา
กว่า
ไปด้วยกัน
เรือใหญ่คุณเรือใหญ่เรือใหญ่อันนี้ต้องด่านนี้ต้องใช้เรือใหญ่
เรือใหญ่เลยเรือใหญ่เลย ใหญ่เลย
ใช่คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เราต้องพายแบบทะลุตรงนี้ไปเลยนะคุณไม่ต้องเลี้ยวเพราะว่าเราขี้เกียจ
เอา <laughs> เราขี้เกียจ
ไปด้วย
เราแลซี่มากนะฮะเราแลซี่
กัน
เออ
จริงๆนะฮะ
มันต้องได้มันต้องได้มันต้องรอดสิคุณมันต้องรอดมันรอดคุณมันรอดแต่มัน้
เออ โอ
มันมันพลิกคว่ำ
เกือบ
ไม่ไม่ไม่มัน
พลิกคว่ำ
ไปด้วย
มันต้องรอด
เรียบร้อย
เรา เราเออพัดคนละฝั่งนะ
โอเค
เมื่อกี้มันต้องไม่มีอะไรผิดพลาดแน่เลยคุณรอใหม่เอา
ดอร่า เราพัดคนละฝั่ง
อาจจะมีน่าจะแบบว่า
ใหม่
ไป
ผิดพลาดทางเทคนิค
โอเคต่อ
สมจิต
น้ำหวานน้ำหวานมันต้องมีอะไร
อุ้ย
ไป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 
ผิดพลาดแน่ไหมโยมน้ำหวาน
อุ้ย
เออว่ะ
เรายังรอดผม เรายังรอด
โอเค
เราต้องรอด
ไม่แค่เรือว่า
เออเราต้องรอดโอเค
โยม
เราต้องรอดโอเค
โยมน้ำหวานเราต้องรอดโยม
เราต้องรอดโอเคโอเคโอเคไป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 
เรารอดแล้วโยมเราเราเกือบรอด
อีกขั้นเดียวเอง
เอาใหม่โยมมัน เอาเอาใหม่โยมมันมันต้องมีอะไรผิดพลาดหน่อย มันอะไรที่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
ครับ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 ได้เลยไป
เมื่อกี้
เราที่
เราเราจะไปบิณฑบาตกันนะฮะตอน
เราจะแบบงั้น
โยมเชื่อใจอาตมาหรือไม่
นี้ โอเคโอเค
นิว ไปด้วยคืน
ไปด้วยกัน
สันติสุขตกแมว
โอเค
ไปด้วยกัน
โอ้ โอ้โห โอ้โหเกือบตกแมป
สมจิต สมจิตไม่ต้องพายนะ
เราจะรีบอ้ายโยมมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน
เลยโอ้ เฮ้ย มัวไปผิดพลาดแล้ว
สาธุเก้าเก้าพี่
เอาใหม่
เฮ้ย
โยมมันเอาใหม่
ขับทางเลี้ยวดีกว่าเพื่อน
โอ้ย
โอ้โอ้ดอลล่าเฮ้ยเหลือ
โอ้ขับทาง
ลองเดี๋ยว
ไปแล้ว
เลี้ยวดีกว่าคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเลี้ยวดูมั่งก็ได้
โอเคได้ได้ได้แต่ว่าไอ้สามมันนั่นน่ะคือผ่ารู้ได้เลยเพราะมันใช้ได้อยู่แล้วแต่อันที่สี่
สมจิต
ใช่
แม่งไม่ได้แล้ว
โอเค
ใช่
เรารอด เราไปด้วยกันเถอะขึ้นเรือก็ยัง
อ่าอันนี้เลี้ยว
ไปด้วย
ลำบากเลย
เอาเพราะว่า ใช้นั้นแล้วมันใช้ไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอาได้เหรอวะได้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 แต่ตกแบบ
ไม่เป็นไรโยมเราต้องชะลอเรา
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องชะลอด่านด่านสุดท้าย
ไปไป
โยมเราต้องผ่านไปให้ได้โยม
ปวดมือ
อือหือ
เราต้องผ่านไปให้ได้เมื่อกี้มันต้องเราต้องชะลอด่านสุดท้าย
โอเคโอเคไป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 
จริง
ไปไปไปดีกว่าแล้วใครเขา
เอา
ได้เรือ
โยมโยมใจเย็นๆอ่ะใครเข้ามาน่ะ
เออวะ
Let's go to ผม
เย็ด
อุ้ยเกียร์ที่ไหนเข้า
ไป
โก
มาเหรอ
ใครเข้ามาใครเข้ามา
เกียร์ที่ไหนเข้ามาเหรอ
เอ่ม
ฮัลโหล
อ๋อโอเค
สวัสดีเจ
ไปดูมาแล้ว คนนี้เขาทำเออโอเคนี่ไม่เกี่ยว
ฮัลโหลมีเอง ฮัลโหลมีเอง
โอเคโอเค
มีไหนอ่ะเราจำเสียงใครไม่ได้หรอก
คือตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่อย่าเพิ่งโอเคนี่ได้แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่คือ <laughs> เลี้ยวได้แต่แม่งตกโค้งสุดท้ายโอ้โห
เล่นเกมอะไรอยู่อะ
ฝั่งนี้มาฝั่งนี้นี่
เรากำลังเล่นเกมเกมเอ่อ
มีแต่เล่นเกมอะไร
เรืออยู่
กระด้าโบ๊ท
อยู่
เรือเรือสรรหา
เรือสรรหาโอเค
ฮะ
มาทางนี้ทาง
อะไรนะ
เรือหันษา
นี้ทางนี้
เรือหันขวา
เออนั่นแหละแต่ว่า
นี้ทางนี้
สามารถ
เออ
เรื่องจ๋า
โอเค
นี่ต้องนั่งดูคนเล่นแบบ
มันดูไม่ได้ผมไม่ได้แชร์หน้าจอตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่
เงียบเงียบเงียบ อ้า
โอ้โห
อ้าวอ้าว
โอ้ยเมฆ
เอ้ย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 
คืน คืนคืนนี้นะ
เอาละ
คืนนี้ถ้าจะคุย
สาธุเก้า
คืนนี้ถ้า
สาธุเก้าเก้า
เก้าไป
คุณเราต้อง
คือ
เออ
ผ่านไปให้ได้
โอ้โห
ดอลลาร์สาธุเก้าเก้าฮะดอ
คืนนี้น่าจะคุยไม่ได้อะโอ้โห
โอเคก็เออก็โอเค
คืนนี้
สภาพตอนนี้เหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ก็เลย
โอเคมามาเออเอาจริงๆนะขออนุญาตโอเคโอเคไปไป
อุ้ย อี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 กระตก
เฮ้ยเฮ้ย
ความเปียก
โอเคไปไป
ความเปียก ความเปียก
โอเค
พอแล้วคุณพอแล้วหยุดพายหยุดพายหยุดพาย
โอ้โห
ผมไม่ได้พายผมไม่ได้พาย
เออ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะตอนคืนวะเนี่ย
ในที่สุด
เอ่อตอนนี้
เออ
สมจิต
เพิ่งบ่ายสามสี่สิบหก
จะได้จะได้เข้ากรุงเทพแล้วจะจบสักที
โคตร
โอเค
จะได้เข้ากรุงเทพจะได้เข้า
โคตรปวดมือ
ขออนุญาตเอ่ออันนี้คืออย่าพูดนอกเรื่องเนาะเพราะผมเล่นเกมอยู่แล้วผมอัดคลิปด้วย
กรุงเทพ อ่ะ ไม่รู้อะ
Let's go to
โอเคตรงนี้เราต้อง
อยู่คนเดียว
โอเค
เราต้องค่อยๆนะคุณ
โอเคค่อยๆผมยังไม่ได้พายเรือเลยนะ <laughs> งั้นผมพายด้วย
ดอร่า
คุณไม่ต้องอย่าพายคุณอย่าพายอย่าพายคุณเราเราจะไปเองด่านนี้เพราะว่าเรามั่นใจ
เออ มั่นใจว่า
ว่าเราจะต้องทำได้เชื่อใจอาตมาสิโยม
แต่มัน โอเคได้ได้ครับได้ได้
เวลา
อาจจะช่วย support บ้างนิดหน่อย
สมจิตเมื่อไหร่
โอ้ย
เชื่อใจอาตมาน้ำแดง
ด่านนี้มัน
โอเค
ว่า
ไป
นายผ่านผิดด้านเพื่อน
คนเข้ามาอีกแล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
โอเค
เราจะไม่รู้
ช่างแม่ง
ตอนนี้ตอนนี้ดอลลาร์กับพวกตอนนี้เราห่างกันเยอะเลยนะฮะ
ที่ ใช่
เดี๋ยวผม
กวนมือ
โยมโยมพายเลยอาตมาขี้เกียจแล้วด่านนี้อาตมาหัวร้อนมาก
โอเคได้ฮะได้ได้ได้ ก็พายสิ
โยม
เพื่อนคนหัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หัวหัวร้อนกลายเป็นหัวร้อนแล้วเนี่ย you know
<laughs> เอาผิดเป็นโทษ
วิหัวสม
โยม โยม
เอาเข้ามาอีกแล้ว
เออเรา
นายอ่ะ
พายกลับหลังไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็พลิกให้เองโยมมันเป็นเอ่อกฎ
นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ธรรมชาติ สามร้อยหกสิบองศาแรงไอแซคนิวตันเอ่อผสมกับเอ่อเอ่อผสมกับ
เป็นน้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็ง
พี่กี่เดินทางลัด
เอ่อ
อ่าฮะโอเค
ผสมกับอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ
ผสมไม่ไม่มีอะไรผสมเลยคุณ
มันคือ ของที่เรียนหล่นใส่หัวไอแท็กนิวตันนะคุณ
ทางลัดไม่
อ่า
โอ้ย
เจอ
โอเคไปไปเลโตเลโกเลโกโกไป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 นะฮะ
ไม่ใช่
เราไป
อันผิดอัน
เย้
เราไปคนละ
ผิดอัน
เราต้องไปได้
ไปไป เราต้องทำได้ครับ
สมจิต เองไม่ต้องพายเองไม่ต้องพายสมจิตเดี๋ยวเราพายเอง
เชื่อใจในตัวอาตมาหรือไม่
ไม่รู้
เองเก็บไปพาย
ไม่รู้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 เหมือนกันแล้วเราไปกันดีกว่า
ให้
โอเค
ผมไม่รู้
ไปเร็ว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 มอไซค์เลย
อย่าอาตมาช่วยเลี้ยวอย่างโยมโยมไม่ต้องห่วง
โอเคเฮ้ย
เองเชื่อใจเรา
โยมอย่าพัด
เฮ้ยเฮ้ย โอเค
โยมอย่าอย่าพัดเยอะโยม
โอเคโอเคโอเค
เชื่อใจเราไหมสมจิต
ไม่เชื่อ
เสื้อใจดอร่า
อย่าชั่วใดนางนางดอร่าสายตาไม่
เพราะหนู
เฮ้ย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 
ดี
ก็
โอเคเกือบแล้วเกือบแล้วมันเกือบตกแมปแล้ว
ดอร่ามันตาบอดหูหนวกอย่าไปเชื่อมัน
เหรอ
โอเคผมมาถูกโอเคผมมาถูกคนแล้ว
สรุปตาย
จบยังวะ
เป็นความผิดของไออีพานั่นมันแช่งเราดูสิสมจิต
อะไรพระเป็นคนด
อุ้ยอะไรอ่ะจะแช่งพระอุ้ย
ี
อุ้ยแช่งแล้วก็
อุ๊ยมันบาปนะโยม
โอ้โห
เออใช่ใช่อย่าไปแช่งพานะ
เชียงพระไม่ได้นะ
เราจะ
บาปนะครับบาปนะฮะ
ใช่
แก
ปลาแช่งอ่ะ
เป็นความรู้ใหม่
โยม
เศร้า
นะครับโอเค <laughs> พอแล้วพอแล้ว
เป็น
หัวรถจะเป็น
ครับ
สีกาอย่ามาแช่งพระนะ
หัวไหม
โอเคไป
พาปอ
ไป
พามันไม่
อะไรพระปลอมอะไรเนี่ย
ครับปอมา
พาไม่ตัดผม
อะไรมันมันเป็นรอยตัดผมไงมันเป็นรอยแบบเออไม่เคยเห็นหรอพระแบบตัดผมไปแล้วมันก็จะมีรอยๆอยู่อะ
ขี้โม ขี้โม
เออ โอ้พอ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 ไปเล่นขับเรือต่อดีกว่า
ลบหลู่พระเหรอ
เออไม่ไม่เออ
ใช่
<laughs> แล้วนี่เราต้องไปบิณฑบาตที่ไหนคุณ
แล้ว เองคือ
ขอให้ชาติหน้าเกิดเป็นเป็นเป็นฟองน้ำ
สับปะ
ฟองน้ำเป็นสัตว์ที่ชั้นต่ำ
อ๋อ
สับปะรดอยู่ใต้ทะเล
ที่สุด
รู้แล้วผมรู้แล้วทำไมอ๋อเข้าใจแล้วคุณแมซี่ก็น่าจะเกิดเป็นสปอนบ๊อบแน่ๆเลย
เออถ้าให้พูดตามตรงแล้ว
โอ้ยโอ้
ตามหลักธรรมชาติแล้วฟองน้ำเป็นสัตว์ชั้นต่ำ
โอ้ย
หัวเราะได้แบบจังอ่ะ แล้วสมจิตอ่ะ
เองกล้าลบ ลบหลู่หญิงตาบอดเองกล้าลบหลู่หญิงตาบอดเรารับไม่ได้
ลบหลู่หญิงตาบอด
อ่ะ
พระไม่เคยลบหลู่ใครเพราะว่าพระเป็นคนดี
ใช่
ตอนเห
ไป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 
วิว่าเราทำไมอะเรา
อย่านะสมจิตเดี๋ยวเราพายเองสมจิต
โอเคไปไป
สมจิต
สมจิตพายแรงๆสมจิตมันจะได้หล่นลงไปทั้งคู่
ใช่ใช่ใช่ใช
ไม่ได้พายตอนนี้สมสมจิตนอน
่ เออเออนอนดีนอนก็ดีละ
สมสมสมจิต sleeping
สมจิตแรง
สมจิตอีกนิดเดียวเส้นชัย
โอ้ยผมไป
โอ๊ย
ว้าวกว่าจะ
ไกลแล้วไปไกล
ใจแล้วไงล่ะเรา
ผ่าน
แล้ว
ไม่เรายังห่างกันอยู่นะ
ใช่เพราะเราไปไกลกันแล้ว
เดี๋ยวเรา
แล้วมาแจ้งเตือน
พาไป
ใช่ไปไกล
อะไรอีกเนี่ย
ตี
กันแล้ว
อะไรมาแจ้งเตือนคอมผมเนี่ย
ไม่ได้กล่าวเหมือนเธอหรอกนะนางดอร่า
โอเคไป
ไม่เป็นไร เราดอนแคร์
โอเค
ไอ้ดอนเคดังฟองน้ำ
เราจะไปหาผัวใหม่
โอเค <laughs> ทะเลาะเรื่องแฟนกันอีกแล้ว <laughs> อันนี้เขาอันนี้เขาเรียกว่าการว่ายน้ำแบบอืม
แย่นะ
ว่ายน้ำแบบอะไรฮะคุณ
ไง
เอ่อแบบพระ
ข้างหน้า
ไม่กลัวตกจัง
สงฆ์
แบบพระสงฆ์ <laughs> แบบพระสงฆ์
เลย กระโดดตกยังไง
อะไรครับเนี่ย
สมจิต
มันไม่ใช่การว่ายน้ำไม่ใช่การพายเรือ
ไม่ช่วยด้วย
สมจิตขึ้นมา
เออจบ
มัน เรือเห็นเรือตรงนั้นไหม
ไหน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 
เมื่อกี้คุณเรือมันหล่นลงไปข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวตอนคุณตัดคลิปคุณก็เห็นเองแหละ
โอเค
อย่างนั้นเราก็ save point ไว้นะสมจิตอย่างนั้นเราก็ save point ไว้เนาะ
เออได้ได้ได้ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้หล่นลงไปต่อหน้าต่อตาเลย
มั้ง มั้งเออน่าจะใช่อย่างนั้นละมั้งดูทรงแล้ว
มั่วมั่ว
ไม่ต้องกวนพี่
สมจิต
สปีดรัน
speedrun
เมื่อกี้เห็นดอลลาร์หล่นลง
เองไม่ต้องพาย
นั่นแหละ
ไปกับต่อหน้าต่อตากับพร้อมกับเรือบานาน่าโบ๊ทคู่ใจ
เออโอ้ยแต่เราไม่ได้เป็น banana boat แต่เราเป็นเรือเลย
แทรก กลางเลยไหม ข้างได้
เรือยางนี่แหละ
เป็นเรือชมพูชมพูน่ารักน่ารัก
สมจิต สมจิต
อันนี้อันนี้มอเตอร์มอเตอร์มอเตอร์ด้านล่าง
สดใส
เออรู้สึกผิดอ่ะ
อะไรประมาณนั้นอะโอเค
เดี๋ยวเราพายเองสมจิตเรา
เออโอเคแป๊บนึง
เดี๋ยวเราพายเองเราจะพายเองไปถึงเส้นชัยแล้วไประเบิดระเบิดไอเรือคันนั้น
ระเบิดขึ้นเรือ
แต่
อันดับแรกผ่านด่านนั้นให้ได้ก่อน
เรือกะหรี่โบ๊ท
อืม
ไปตบเรือกะหรี่โบ๊ท
แทรกกลางเลยไม่ เป็นเป็นทางลับอ่ะ
เอา
กะหรี่โบ๊ท
แล้วก็นี้ด้วย
เออ แป๊บนึงนะ
ตบเรือกะหรี่โบ๊ทกันเถอะสมจิต
อืม
ไม่
เอาโอ้ยเอาอีกแล้ว
ไม่ต้องกลัวมันไม่อันนี้หรอก
อาตมาเป็นผู้ชายนะ
กระเทย
อุ๊ยพูดกระเทยไม่ดูตัวเอง
เอ๊ะ
ที่แปด
ไม่เหรอ โอ้โห
ไม่เป็นไรโยม
เอา banana boat แทน
บานาน่าโบ๊ทก็ได้ละ
เอาเอาเอา
มามาใช้เรือง่อยๆดู
โอเคง่อยๆจะเป็นอย่างไร banana boat ดี
นี่ อย่าลงทางนั้น
ดูเขียนอาตมาดิอาตมาเขียนเขียนอาตมาหลุด
อย่างไร <laughs> มันอย่างไรนะ banana boat ไปไปไป let's go เลย
มามามาใช้เรือง่อยกันดีกว่าเรือคว่ำแน่เลย
ใช่แต่ดีนะไม่มีใครลากให้เราไปเองก็ได้อ่าฮะเฮ้ย banana boat ดี
เย้
เออ
ดีกว่าไอ้ไอเรือขี่อันนี้
แม่
ไม่ได้ตี
มันบานาน่ามันบานาน่าโบ๊ทอะเร็วแต่ว่ามันอะคว่ำง่ายเพราะมันเป็นง่อย
สมจิต นะไม่ต้อง
ใช่ง่อยจริง
นะ
แป๊บเดียวแม่งตัวหาตก
สมจิต
map แล้ว
นายจะทำเรือคว่ำ
อยากรู้ว่าไม้พายที่มันเสียตังค์มันจะทำให้ไม้พายมันง่อยน้อยกว่าเดิมหรือเปล่า
เออนั่นแหละ
ไม่มันหกกว่าเดิม
เร็วขึ้น แต่ตก
แล้วก็ลวกง่ายขึ้น
แต่ตก เด็กตกง่ายขึ้นใช่ตามตาย
ประมาณนั้นละมั้ง <laughs> เอออะไรครับเนี่ย
อืม
สมจิตเองไม่ต้องเองจะทำมันร่วง
ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่กด
เออ
คุณ
นั่นแหละกดอะเองถือไม้พายไปด้วยฮะ
อุ้ยอุ้ยระวังระวังอย่าให้เรือมันมันสั่นมาก
เฮ้ยเฮ้ยวู้ เอ้ย
อุ้ยตายแล้วเรือเสียวมาก
อุ้ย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 ไอ้
โอ้ เริ่มเล่นแล้วเริ่มขึ้นไมเกรนแล้วนะฮะ
เหนื่อยแล้ว เหนื่อย
อุ้ย
สม
อะคุณ
คือกด
โอ้ผมเหนื่อยเหมือนกับเป็นคนนี้เลยคน
สมจิตกระโดดทำไม
คุณ
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ
เอ้ยอย่าทิ้งผมอย่าทิ้งผม
ไอแอมโซลี่
โอ้ยผมจะตกน้ำช่วยผมด้วยผมว่ายน้ำไม่เป็นผมง่อยผมเป็นง่อย
คุณ
ไม่
ช่วยด้วยผมขึ้นไม่ได้โอเคเกือบตายแล้ว
เกือบไปแล้วเชียวคุณ
สมจิต
เกือบ
แป๊บนึงนะ
อยากลอง
แล้ว
สมจิต
คันเดี่ยวอ่ะ หนูขอลองคันเดี่ยวได้บ่
โอเค
เดี๋ยวดูดิ
โอเคโอเค
ลอร่าหนูขอลองคันเดี่ยวนะ
เองไป โอเคเดี๋ยวเราไปแก้พวกนั้นก่อน
ไหนไหนไหน
ไม่ไม่นะ
ไม่เห็นถึงเลยไหนไหนไหนไม่เห็นมี โอเคไป
เออไม่เห็นมีเลยยังไม่เห็นวี่แววดอร่าสักสักตัว
ใช่เพราะเราแซงเขาก่อน โอเคผมไม่ทำอะไรแหละ
เรายังไม่เห็นมาซี่สักตัวเลยนะ
ไม่เขาไปดอลลาร์ไม่ใช่เหรอ
ค้าง
เราเห็นชิซุกะผูกโบ
ฮะ อุ้ยกะหรี่ตามมาถึงด่านนี้เลยเหรอ
ผมไม่ได้แต่งตัวงั้นนะฮะ
อุ้ยช้างนะ
ผมเป็นเอ่อผมเนียงสวยเอ่อหล่อๆนี่ฮะ ผมเนียงหล่อๆ แล้วก็ใส่หัวแวมไพร์ไว้
อี
เสียงคูด
หนูสมจีต
แล้วใส่เสื้อสูทอีก <laughs> นั่นแหละโคตรหล่อ
สู้ๆนะจีด
คุณคือคุณคือแซงคูดใช่หรือไม่
ไม่
แซงซูด
เมียจะพูด
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึง
แซงซูด
หากี่นาทีแล้วหายี่สิบห้านาทีแล้วดูทรง
แซงซูดมีขาแล้วเหรอแซงซูด
หายี่สิบห้าแล้ว ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย พอพอ
ผมว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นมันต้องบั๊กแน่เลยตอนถ่ายเสร็จ
มั้ง เออโอเค เดี๋ยว โอเค ไปต่อไปต่อ เดี๋ยวเออ
คุณควรถ่ายแยกว่าคุณพอแบบพอถึงสิบนาทีปุ๊บก็หยุดอัดแล้วก็อัดใหม่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นั่นแหละ แต่ผมขี้เกียจฮะ <laughs> ขี้เกียจเปิดแล้วเปิดใหม่นะฮะ
จะพักหน้าจอดำจบเลย
จริง อ่ะอ่ะผมเคยไปเปิดแล้ว แต่ผมไป setting ให้คอมมันไหว สาเหตุที่มัน lag เพราะว่า Discord นี่แหละ ก็เลยใช้ Discord เวอร์ชันเว็บแทน โอเค นั่นแหละ
อ๋อ
อ้าย
ทำไมเขาถึงใช้ Discord กันนี้ล่ะ
หนูเห็นเรือตก
มัน lag ไง ก็เลยต้องแบบอย่างนั้นก่อน
ไม่ใช่เรือ
งั้นเวลาอัดคลิปก็คงต้องใช้เวอร์ชันเว็บไปก่อน
ไม่ใช่เรือเรา
โอ้ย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 เรือ
เราเห็น
โอ้ยเงี้ยนเงี้ยน
คว่ำ นั่นไงว่าและเรือคว่ำเลย
ว่ายจะตกว่ายเรือตกว่ายตก
ไม่เป็นไรคุณเราจะพายไปอย่างนี้แหละ
ไม่ตกครับ เรือคว่ำฮะ นึงนะ เออเดี๋ยวให้ก่อน
อุกะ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 
อุกะอุกะอุกะ
อีอี
อูกะอูกะ อือหืออย่างดังเลย
อุกะ อุกะ
ออก
ผมเสียง
อุกะ
เสียงผมเนี่ย
เดี๋ยวไปหาแบบเพจเล่น
โอ้โอ้ประสงค์ เฮ้ยมันมันใกล้แล้วคุณ
โอ้
มันเหลืออีกนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันตก <laughs> เขาถึงเส้นชัยแล้ว
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
โอเค
อ้าวนั่งนันดอร่านี่
เฮ้ยผมรู้เฮ้ยผมรู้วิธีแล้ว
อีฮีฮี
ทำแบบว่าซ้ำๆไปเรื่อยๆมันก็ได้แล้ว เฮ้ย ถึง checkpoint แล้ว แล้วทำไมเรามาเจอดอลลาร์ตรงนี้วะ
เออว่าโดล่ามาได้ไงวะอู้
เรา
เดี๋ยวตายก่อนโอเค โอเคเดี๋ยวตายก่อน อ๋อเข้าใจแล้วมันมีสองทาง
แล้วนางโดล่ามันมาโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
มันมีสองทางคุณ
อ๋อเหรอ เหรอ
ถึงว่าแต่ทำไมมันถึงก่อนเรา โอ้ไม่นะ
ทำไมนางโดรามา
เอ้ย คุณดอลลาร์
สมจิตรีบมาเร็ว
ดอลลาร์
สมจิต
ดอลลาร์คุณทำอะไรลงไป
อ๋อ คุณ
เพิ่งออกมาเมื่อกี้นี้เพิ่งเข้ามาตัวที่หลุด
โดรามันมา โดรา ออกมามันมันเล่นก่อนหน้านี้แล้วมันวาร์ปมาทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยขี้โกงอ่ะ
อันนี้สิ เอ้ย ดอลลาร์อย่าแย่งเรือ
เนี่ยเดี๋ยว
อย่า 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 อย่าแย่งเรือเรือพระสงฆ์ผมดิ
คุณ
โอ้ย โอเค โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อุ้ยช่วยเราด้วย
โอเค
ช่วยเราด้วย
เออไม่เป็นไร
ช่วยเธอด้วยหนูยังอยู่ด่านอันนี้อยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเร็วๆคุณพระสงฆ์มาเร็ว
มีคนทิ้งอ่ะเศร้า
ผมอยู่ตรงนี้แล้ว มา ผมขึ้นเรือเลย มันจะขึ้นเรือ เอาเอา
เรามารับแล้วเรามาหาแล้ว
จม
กระโดดอยู่ตรงนี้
จม
ทำไมอยู่ตรงนี้
มา
ผมผมเกิดอยู่ตรงนั้นน่ะ
เรามาแล้ว
มาได้ไงไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
แหลกเอา
มายุ่ง
บักเลยทีนี้ บักเลย เอ้ยผมว่ายน้ำไม่เป็นโอเคมีหินเกาะไว้กระโดดไว้กระโดดไว้อย่างเดียวแล้วมาถึงตรงนี้เลยคุณอ๋อไอ้นี่มันด่านที่แล้วลืมเดี๋ยว reset ก่อน
คือหนูต้องไปดู
โอ้
อยากคุยกับเจ๊โอ้
ลุยเดี่ยวใช่ไหม
โอ้ยนี่แหละพอ
เรามาช่วย
อ่ะเอาเรียบร้อยผมซูมไม่ได้โอ้ไม่นะเราบอกผม bug อีกแล้ว
ฮะ
โอเคไม่นะ
อ๋อให้คุณกดที่เอ่อรูป Roblox มันจะหาย
ผมทำไม่ได้ Roblox มันเออ Roblox เออเหลืออีกแล้ว
เอ อ
ต้องกด
ลองกดตรงคำว่า Roblox อยู่มันจะหาย
ไม่ผมเล่นในคอมคุณ
ใครก็ได้ช่วยดูด้วย
มันทำไม่ได้
ติดอยู่ก้อนหินตัวนี้
ฮะ
เอ
ช่วยด้วย
ผมเที่ย
อ
โอเคผมน่าจะต้องใช้อย่างเงี้ยแหละฮะดูทรงแล้วมันซูมไม่ได้ฮะ
โอเคงั้นเราปิดคลิปกันเถอะครับคุณ ตอนนี้เอ่อคลิปจบที่เรียบร้อยแล้วอืม
นะฮะ ก็อย่า
สวัสดีครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่า
ไม่ต้องโกรธครับไม่ต้องโกรธเขารังแกผม
แล้วก็อย่าลืมกดช่องของคุณบัน
ตอแหล
ไม่
แป๊บนึงแล้วก็แล้วก็อย่าลืมกดเอ่อช่องของ
ไม่ไม่ไม่ ตัวประกอบเขาสองตัวนี้ตัวประกอบครับผมเป็นตัวเด่น
อย่าคืออย่าอย่าลืมกด subscribe กับช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราแล้วก็
นังโดรา
ช่องคุณบัดดี้แคทด้วยฮะจะได้รู้ว่าแอนิเมชันเมื่อไหร่เขาจะลงสักทีนะฮะ
อ่ะ เขาเป็นลม
ก็
ติดตามผมด้วย
คุณเป็นอะไรกับ
สวัสดีครับบาย
ติดตามผมด้วย
ผมมากไหมเนี่ย
ก็
ตามผมด้วย
โอเคครับก็
ตามผม
ผม
ไปก่อนนะครับไป
ติดต้นทิ้งอยู่บนก้อนหิน
โอเคครับไปก่อนแล้วฮะไป